ยืดผายเกือบสุดนะครับทุกคน ถ้าไม่ใส่พายได้เลิกคุยนะครับ เอ้ยไงดิ้นกันสุด บินเดี่ยวครับมาสามเหลือหนึ่ง <laughs> รถผมรถยอยลอตเตอรี่มันแตกนะครับ ก็คือมันปั่นนาโลมนะเวลายกสูงนะครับมันกินยอยลอตเตอรี่นะครับ มันไม่เหมือนนาที่มันไม่โลมนะครับ พอยกสูงแล้วเหมือนยอยโรตารี่มันขัดมันก็เลยแตกนะครับ และอีกคันนึง คันชักหลุดครับล้อหน้าแบะไปแล้วกลับบ้านไปแล้วครับ แล้วก็ใจเหลือด้วยนะครับ เหลือต้องลม <laughs> คันเดียวงอนเลย อันนี้เดี๋ยวรอดึงครับผมรอดึงก็ติด เหลือจานเต๋าคันเดียว นี่ครับลองรถเกี่ยวทั้งนั้นเลย เดี๋ยว คราวหน้าต้อง ขอขึ้นราคาอีกสักนิดนะครับขยับขึ้นหน่อยนะครับไม่ไหวครับ เวลามัน ชำรุดทรุดโทรมมาเนี่ย หลายบาทอยู่ครับ เจอน้ำลงแบบนี้ ถ้ายอย ลอตเตอรี่ของแท้นะครับเป็นของทางนอกครับไม่ใช่ของศูนย์นะก็ ราคา3,000 4,000แล้วครับอย่างถูกสุดก็ประมาณ 2,000 กับ 3,000 แล้ว ถ้าเบิกศูนย์ของแท้ก็น่าจะตอนนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่นะตอนนั้นผม 8,000 นะครับถ้าจำไม่ผิด ของศูนย์นะครับยอยอ่ะ น่าจะประมาณ 8,000 แต่ก็ทนครับทนจริง ดูเด็กครึ่งล้อครับ หนาโลไม่กินน้ำมันครับกินกว่าน้ำปกติแน่นอน เอาปีนี้ไป แล้วก็ไปพัดตีน้ำมาเมื่อกี้ โอ้ย เอา เออทิ้งไป โอ้กระเด็นกระเด็น เอาละได้ความ หลุมหน้า หลุมในทิศ เอาไปได้ครับพายมันเกาะข้างคนาไปได้ครับ แต่ท่อช่างมวลครับ ท่อช่างมวลศาลเจ้าไก่ต่อ เสียงโคตรเท่อะเสียงมันเพราะดีนะครับโอ้ หน่อยเดียวครับ ที่ผมจอดไม่ใช่แล้วนะจอยลูกปืนกากบาทผมมันแตกนะครับ นี่ครับพายเกาะข้างนามาได้นะครับแต่ดูฝั่งโน้นเอียงกันเลย เรียบร้อยอีก200แล้วจะเสร็จครับ